ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาดูรถคันที่ผมออกในวันนี้นะครับให้ดูความแตกต่างระหว่าง คันก่อนที่ เคยออกไปเมื่อปีที่แล้วนะครับว่ามีอะไรแตกต่างจากคันเดิมบ้างนะครับก็ แตกต่างก็ด้านหน้านะครับก็จะปรับโฉมใหม่หมดเลยนะครับตั้งแต่ไฟหน้านะครับแล้วก็ ไฟตัดหมอกแล้วก็จะมี เป็นป้ายชื่อบริษัทกิจเศรษฐีแบบเรืองแสงเวลาเราเปิด ไฟหน้านะครับมันจะแล้วก็โลโก้เบนซ์นะครับก็จะ เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เป็นตัวเล็กแล้วก็มีตัวใหญ่นะครับกระชังหน้าก็เปลี่ยนนะครับ รูปโฉมเปลี่ยนแล้วก็ความสูงของตัวรถนะครับก็ต่ำกว่าเดิมก็ทำให้น้ำหนักรถเบายิ่งขึ้น แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็น้อยลงนะครับแล้วก็กระจกงวงช้างนะครับ ตัวเดิมจะปรับไฟฟ้าไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้ทางกิจเศรษฐีเขาก็ปรับปรุงมาให้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีกระจกเลนส์นะครับมองเห็นมุมมองได้กว้างขึ้นนะครับ ส่วน พวกเก๊ะต่างๆนะครับแบตเตอรี่เมื่อก่อน คันก่อน แบตจะอยู่สองฝั่งนะครับก็ทำให้สิ้นเปลืองเก๊ะเก็บของนะครับก็ รอบนี้ก็ทางกิจเศรษฐีเปลี่ยนมาให้อยู่ฝั่งเดียวกันทีนี้เราจะเพิ่ม เก๊ะเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนแอร์ก็จะเป็นแอร์หลังคานะครับเป็นแอร์หลังคาก็จะเย็นกว่าแอร์ อยู่ด้านล่างนะครับเพราะว่ามันจะ โดนลมระบายลมดีกว่านะครับแล้วก็ส่วนที่ ตรงนี้ก็จะเป็นเมื่อก่อนถ้าตัวเดิมมันจะเป็นแผงแอร์คอยล์ร้อนนะครับแต่ทีนี้พอแอร์อยู่หลังคาปุ๊บเนี่ยคอยล์ร้อนจะมาอยู่นี้เราก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยเก็บของได้เยอะครับ ส่วนด้านหลังก็ดีไซน์เป็น modern นะครับ ไฟท้ายก็เปลี่ยนใหม่ใหญ่ขึ้นนะครับมีไฟ LED ก็น่าจะทนกว่าของเดิมนะครับ ส่วนป้ายด้านหลังนะครับก็จะมีเป็น ไฟเรืองแสงนะครับเป็นของบริษัทกิจเศรษฐี นะครับเวลามองกลางคืนก็สวยไปอีกแบบนะครับ ครับ แล้วก็เดี๋ยวเชิญชมข้างในนะครับว่ามีความแตกต่างยังไงบ้างนะครับกับ รุ่นเก่านะครับ ก่อนอื่น ความแตกต่างจากรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าจะเป็นประตูตรงกลางนะครับแต่รุ่นนี้ปรับปรุงมาให้เป็นประตูอยู่หน้านะครับสวยขึ้นนะครับสวยมากขึ้น แล้วก็ ระบบประตูเปิดจะเป็นระบบลมนะครับ ตัวเดิมจะเป็นระบบ ไฟฟ้านะครับก็ตัวลมน่าจะ ทนทานกว่านะครับ แล้วก็ เป็นบริการเสริมจากกิจเศรษฐีนะครับช่วงโควิดนะครับก็มี เครื่องฉีด น้ำยาฆ่าเชื้อแถมมาให้นะครับเป็นบริการเสริมพิเศษของกิจเศรษฐีนะครับ ส่วนภายในนะครับเอามองเห็นชัดๆนะครับเบาะนี่จะใหญ่กว่าเดิมนะครับเบาะจะใหญ่กว่าเดิมหนากว่าเดิมนั่งสบายกว่าเดิมนะครับแล้วก็ช่วงเบาะถ้าเป็น20ที่นั่งนะครับระหว่างเบาะ จะกว้างขึ้นนั่งสบายขึ้นครับผม สบายขึ้นแล้วก็ภายในตัวนี้ผมเลือกเอาเป็นตัวเรียบๆนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจ ชะลอนะครับก็เลยเป็นตัวท็อปหนักไปไม่ไหวช่วงนี้แต่ก็เป็นตัวเรียบๆธรรมดานะครับแต่ก็ดูดีแบบเรียบๆสวยนะครับสวยงาม ส่วนแอร์ เย็นครับเย็นฉ่ำเย็นดีกว่าระบบเดิมนะครับแล้วก็คอนโซล ด้านหน้านะครับคอนโซลด้านหน้าเปลี่ยนรูปแบบใหม่ หมด ใช้แบบคอนโซลหล่อสำเร็จรูปมานะครับมาวางแล้วก็ดูเก็บงานเรียบร้อยนะครับเก็บงานเรียบร้อยมาก ปรับองค์ประกอบไฟเฟยอะไรต่างๆก็ เข้าใจง่ายขับง่ายใช้ง่ายกว่าตัวเก่านะครับ ส่วนนี้ก็เป็นไฟภายในทั้งหมดนะครับก็มีไฟ LED นะครับให้แสงสว่างไฟรถนะครับแล้วก็มีไฟพวกนี้ทำโชว์ให้ดูสวยงามนะครับก็เพิ่มแสงสว่าง ในตัวรถ ยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลัง ประตูฉุกเฉินนะครับประตูฉุกเฉินก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับแต่จะดีไซน์ด้านหลังกว้างขึ้นนะครับกว้างขึ้นอาจมีเหตุอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เราไม่คาดคิดนะครับ ก็สามารถออก ทางประตูหลังได้ง่ายขึ้นเพราะมันจะมีช่องกว้างขึ้นนะครับแล้วด้านหลังวางของวางอะไรได้นะครับเป็นของสัมภาระต่างๆนะครับกว้างยิ่งขึ้นนะครับกว้างยิ่งขึ้น ส่วนตรงนี้ก็เป็นไฟตกแต่งประดับสวยงามนะครับ ตามสไตล์แบบเรียบๆนะครับ ส่วนผ้าม่านก็เป็นผ้าม่านอย่างดีนะครับ ไม่ค่อยสกปรกง่ายเพราะผมเคยใช้อยู่ไม่เคยซักนะครับก็ยังสะอาดอยู่ ค้อนต่างๆก็ครบถูกต้องตามกฎหมายตามที่ขนส่งระบุเอาไว้นะครับได้มาตรฐานนะครับ ทุกอย่างส่วนหนังต่างๆทั้งคันนะครับเป็นหนังกันไฟนะครับจุดไฟไม่ติด กันไฟ ตาม กฎเกณฑ์ของกรมการขนส่งทั้งหมดนะครับจะไม่ติดไฟอาจจะเกิดไฟไหม้หรือว่าไฟฟ้าลัดวงจรต่างๆรถก็จะ ไม่ไหม้นะครับไฟจะไม่ไหม้ห้องโดยสารนะครับเพราะว่าเป็น หนังกันไฟนะครับส่วนรถคันนี้ก็จะเอาไปจดทะเบียนประกอบการน่าจะหลังจากนี้ประมาณสัก สัปดาห์2สัปดาห์คาดว่า ไปขึ้นให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าจะได้ ให้บริการผู้โดยสารให้เร็วที่สุดนะครับคาดว่าประมาณไม่น่าจะเกิน1อาทิตย์นะครับก็ถ้าอยากไปสัมผัสตัวรถอยากไปนั่งรถนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารหรือว่าผู้ประกอบการนะครับอยากไปชมรถ อยากไปนั่งรถดูนะครับ ก็หรืออยากไปถามข้อมูลต่างๆนะครับรถคันนี้จะวิ่งประจำอยู่ที่ สายตรังนครศรีธรรมราชนะครับ ไปเจอได้ที่บขส.จังหวัดตรังหรือบขส.นครศรีธรรมราชนะครับ
Mercedes-Benz กิจเศรษฐีดำเนินงานภายใต้ความมุ่งมั่นที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า